ยินดีต้อนรับกลับสู่ออโต้กาเดตหากคุณเชื่อว่าการขับขี่ควรเป็นประสบการณ์ไม่ใช่แค่การเดินทางจากจุด A ไปยังจุด B วิดีโอในวันนี้เหมาะสำหรับคุณ โดยเฉพาะเราจะพาคุณไปเจาะลึกสิ่งที่หาได้ยาก สิ่งที่กำลังเลือนหายไปในวงการยานยนต์ยุคปัจจุบัน นั่นคือรถกระบะเกียร์ธรรมดา ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาธรรมดานี่คือรถกระบะโตโยต้าปี 2026 ที่มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา ในโลกที่ระบบเกียร์อัตโนมัติครองตลาดและการใช้พลังงานไฟฟ้ากำลังเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมอย่างรวดเร็ว โตโยต้าได้ทำสิ่งที่กล้าหาญพวกเขารับฟังเสียงจากผู้ที่ชื่นชอบผู้ภักดี และผู้ที่ยึดมั่นในหลักการและพวกเขาก็ทำได้สำเร็จใช่แล้ว เกียร์ธรรมดายังคงมีชีวิตอยู่ และโตโยต้ายังคงรักษาจิตวิญญาณนั้นไว้อย่างแข็งแกร่งในรถกระบะปี 2026 ของพวกเขา มาสูดหายใจเข้าลึกๆ และทำความเข้าใจกับความหมายที่แท้จริงของสิ่งนี้เกียร์ธรรมดา ไม่ใช่แค่ระบบส่งกำลังแต่มันคือสายสัมพันธ์มันคือสายสัมพันธ์ระหว่างผู้ขับขี่ และเครื่องจักรที่เกียร์ CVT หรือเกียร์อัตโนมัติ ไม่สามารถเลียนแบบได้ และโตโยต้าแบรนด์ที่หยั่งรากลึกในด้านความน่าเชื่อถือ และขนบธรรมเนียมประเพณีได้พิสูจน์อีกครั้งว่า ไม่ได้ผลิตเพื่อคนทั่วไปเท่านั้นแต่ยังผลิตเพื่อผู้ขับขี่ที่ยังคงใส่ใจบนท้องถนนอีกด้วย เอาละมาพูดถึงเรื่องการออกแบบกันบ้างรถกระบะโตโยต้าปี 2026 มาพร้อมรูปลักษณ์ใหม่ ผสานความแข็งแกร่ง เข้ากับความโฉบเฉี่ยวทันสมัยดุดัน แต่ยังคงความประณีตด้านหน้ามีกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ที่โดดเด่นกว้าง และมั่นใจขนาบข้างด้วยไฟหน้าเลดเพรียวบางที่ยืดขยายได้อย่างลงตัวฝากระโปรงหน้าได้รับการออกแบบอย่างมีรูปทรงดุดันบ่งบอกความเป็นรถกระบะคันนี้ตั้งแต่ยังไม่สตาร์ทเครื่องยนต์เสียอีก ด้านข้างตัวถังดูแน่นขึ้นมีเส้นสายที่เฉียบคมขึ้นแนวเข็มขัดนิรภัยที่ยกสูงขึ้นเล็กน้อย และรูปทรงโดยรวมที่ลู่ลมขึ้น แต่ไม่ต้องกังวลเพราะตัวถังไม่ได้นิ่มลงแต่อย่างใดรถกระบะคันนี้ยังคงเป็นรถกระบะแบบตัวถังบนเฟรมออกแบบมาเพื่อบรรทุกลากจูง และลุยทุกสภาพพื้นผิวระยะห่างจากพื้นรถเพิ่มขึ้นเล็กน้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรุ่นออฟโรดช่วยให้คุณมั่นใจ มากขึ้นไม่ว่าจะขับขี่ในเมืองหรือขึ้นเขาบนเส้นทางทุรกันดาร ด้านหลังคุณจะได้ประตูท้ายที่แข็งแรง พร้อมโช้คอัพในตัวและระบบสเต็ปอัพที่ช่วยให้การบรรทุกสัมภาระสะดวกยิ่งขึ้นกระบะท้ายยังคงใช้งานได้จริง พร้อมจุดยึดหลายจุดเต้ารับไฟ 120 โวลต์ในบางรุ่น และแผ่นบุผนังคอมโพสิตเสริมที่ทนทานต่อรอยบุบและการกัดกร่อน ใต้ฝากระโปรงโตโยต้ามีตัวเลือกระบบส่งกำลังให้เลือกหลากหลาย แต่ฮีโร่ในปัจจุบันคือเครื่องยนต์4สูบ2 7 ลิตรดูดอากาศตามธรรมชาติ ซึ่งปรับแต่งมาเพื่อแรงบิดและความน่าเชื่อถือจับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดใช่แล้วเกียร์ธรรมดาแบบธรรมดาไม่มีแป้นเปลี่ยนเกียร์ไม่มีการจำลองการเปลี่ยนเกียร์มีเพียงคลัตช์และคันเกียร์แบบเดิมๆเท่านั้นนี่คือเครื่องยนต์รุ่นเดียวกับที่ใช้ในรถฮิลักซ์หลายรุ่นทั่วโลก ซึ่งมีชื่อเสียงในด้านความทนทานและความเรียบง่าย อย่าคาดหวังตัวเลขแรงมหาศาลที่นี่เครื่องยนต์นี้เน้นแรงบิดรอบต่ำ และความน่าเชื่อถือ ในระยะยาวคุณจะได้รับกำลังประมาณ 195 แรงม้า และแรงบิดประมาณ 180 ปอนด์ฟุต ซึ่งอาจจะฟังดูไม่แรงเกินไปแต่บนแพลตฟอร์มขนาดกลางน้ำหนักเบาเช่นนี้ก็เพียงพอเกินพอสำหรับการขับขี่ ในชีวิตประจำวันการลากจูงแบบเบาๆ และการผจญภัยแบบออฟโรด และนี่คือส่วนที่ดีที่สุด โตโยต้าปรับแต่งเกียร์ธรรมดานี้ ให้มีความเพลิดเพลินอย่างแท้จริง จังหวะการสับเปลี่ยนสั้นและแม่นยำ คลัตช์เบาแต่ตอบสนองฉับไว และอัตราทดเอ